ฆ่ามันคนเดียวก็ได้ ว้ายสวัสดีปีใหม่ค่ะน้องๆ ปี 2566 นะคะ ในปีที่แล้วเนี่ยพี่ปุ๊กก็แทบไม่ได้ทำคลิปเลย แต่พอมาปีนี้นะคะพี่ปุ๊กก็นั่งคิดกับตัวเองว่า โอเค เราอยากจะกลับมาทำอยากจะมาเล่าเรื่องผีให้น้องๆฟัง แล้วก็เล่นเกมให้น้องๆดูนะคะ ทุกคนยังไม่ทิ้งพี่ปุ๊กไปไหนใช่ไหม วันนี้นะคะพี่ปุ๊กก็เข้ามาใช่ปะช่วงนี้มันเป็นกระแสดังใช่ปะ Wednesday ความจริงไม่ดังหรอกคือมันแผ่วไปแล้วแหละ แต่ว่าพี่ปุ๊กอาจจะมาช้านิดนึงวันนี้จะมาเล่านะคะ เห็นมันมีเรื่อง Wednesday Story นะคะ โอเค เราไปดูกันนะคะว่าคนทำเนี่ยเขาทำสนุกไหม มันไม่ใช่เรื่องเล่าเหรอ มันเป็นเกมเหรอ โอเค โอเค มีผู้ชนะด้วย พี่ปุ๊กนึกว่ามันเป็นเรื่องเล่า งั้นไม่เป็นไร งั้นเราเข้าไปกันดีกว่า เฮ้ย ตรงนี้คนเยอะกว่า แล้วอย่างนี้เราจะจบไหมเนี่ย พี่ปุ๊กเล่นเกมยิ่งไม่ค่อยเก่งอยู่ อ่ะทำการ teleport ไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่โรงเรียนเนเวอร์มอร์ค่ะ และตอนนี้ก็คือมีกริ่งดัง โอ้ อาจารย์ใหญ่บอกว่าตื่นได้แล้วทุกคน นี่คือวันแรกของโรงเรียนเรา โอเค เรามีนักเรียนใหม่เยอะมากเลยในปีนี้ โอ้ยนี่มันห้องของเราจริงด้วยนี่ โอเค โอเค ทุกคนมาที่courtyard นะคะ มาที่สนาม แล้วก็แนะนำตัว เดี๋ยว ก่อนอื่นเนี่ย คือเราต้องไป courtyard เดี๋ยว 13 วิเองเหรอ แล้วมันอยู่ที่ไหน oh my god จะไปทันไหมเนี่ย ไปทางไหนเพื่อน เพื่อนไปทางไหนเลข2 วิ อ้าว อ๋อ <laughs> คือมันว้ามาเลย พี่ปุ๊กนึกว่าต้องวิ่งไป สวัสดีตอนเช้าทุกคน ดีใจที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้แนะนำตัวนะคะ นักเรียนใหม่นะทุกคน และนี่คือใคร นี่คือกลุ่มนอร์มี่นะคะ นักเรียนธรรมดาที่ไม่มีพลังพิเศษอะไรเลย โอเค เราคงเป็นกลุ่มนี้แหละ ต่อไปและนี่ก็คือกลุ่มมนุษย์หมาป่านะคะ ตัวนี้จะมี perk Extra Health มีเลือดเยอะมากนะคะ แล้วก็สามารถสร้าง damage ได้เยอะมาก เราสามารถซื้อได้ด้วยนะ ถ้ามีตังค์นะ แต่เรายังไม่ซื้อ กลุ่มต่อไปนะคะ เป็นกลุ่มแวมไพร์ค่ะ ตัวนี้นี่จะมีเลือดเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เลือดก็จะ regen เร็วมากเลย โอเค ก็คือเลือดก็จะขึ้นกลับมาแบบเร็วมากเลย และสุดท้าย เอาไม่ใช่ นี่คือ Wednesday อ๋อ Wednesday ที่มาจากตระกูล Addams Family นะคะ เขาก็มาใหม่ที่นี่เหมือนกัน เราไปทำให้เขารู้สึกดีกันเถอะ ไปต้อนรับ Wednesday กันเถอะ อ่ะ ขอเวลาไม่กี่นาทีนะคะ ในการแนะนำตัวเองนะทุกคน สวัสดี ฉันชื่อ ปุกกี้ Spicy Kid Hi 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 พี่ปุ๊ก hi ก่อน Hi Hi โอ้ย เอาล่ะทุกคน ถึงเวลาเรียนแล้ว ไปเรียนได้แล้ว โอ้ เรียนแล้วเหรอ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกับใครดี เราไปเรียนกับคนไหนดี คนนี้ชื่ออะไรนะ อยู่นิ่งๆสิ จะดูชื่อ ชิลานุยกับสแตม เออไปที่ห้องเรียน ตามเพื่อนไป โอเค โอเค ห้องไหน ห้องนี้เหรอ อุ๊ยเวนส์เดย์อยากนั่งข้างเวนส์เดย์ขอตรงนี้ โอเค เรานั่งข้างเวนส์เดย์ <laughs> เวนส์เดย์ มาเป็นเพื่อนกันเถอะ อ้าวครูมาแล้วเหรอ สวัสดีทุกคน ฉันจะเป็นครูของเธอในปีนี้นะ หาที่นั่งนะแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลย โอเค ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ นี่ก็คือวันแรกที่ จะเป็นห้องเรียนของเรา นี่คือห้องเรียนของเรา ครูก็ต้องดูแลสัตว์เลี้ยงของครูด้วยนะคะ แล้วทุกคนอะมีสัตว์เลี้ยงไหม เวนส์เดย์บอกว่าฉันมีสัตว์เลี้ยงเป็น hand นะคะเขาใน hand เนี่ยเป็นมือนะคะ ซึ่งตัวมือเนี่ยชื่อว่าติงนะคะ เราคุยกับเวนส์เดย์เวนส์เดย์เขาก็บอกว่าแล้วมือของเราก็สามารถเป็นสัตว์เลี้ยงของเวนส์เดย์ได้นะ เวนส์เดย์ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยดีกับเรา แต่ไม่เป็นไร นี่มันเป็นนิสัยของเวนส์เดย์อยู่แล้วนะ อ่ะทุกคนเสร็จแล้วเหรอ ไปที่courtyard เหมือนเดิม <laughs> กลับไปที่เดิม อะไรเนี่ย นักเรียนงงนะเนี่ย เดินไปเดินมา คือเดินเข้าไปห้องเรียนเพื่อที่ครูเขาจะถามแค่ว่า นักเรียนมีสัตว์เลี้ยงไหมแค่นี้แล้วก็ออกมายังไม่ได้สอนอะไรเลย โอเค ทุกคนมาใกล้ๆครูนี่มา ค่ะคุณครู วันนี้เราจะมีงานนะ Nevermore Fair จะมีงาน เราจัดขึ้นในทุกๆปีนะคะ ทุกคนก็หาเพื่อนกันแล้วก็สนุกกันนะ แล้วก็อย่าหนีออกไปไหนล่ะ เพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าในป่ามีอะไร เอาล่ะเด็กๆ พร้อมหรือยัง คืนนี้ไม่ใช่หรอครู พร้อมพร้อมพร้อมก็ได้ พร้อมพร้อมพร้อมค่ะครู อ่ะไปกัน มา นี่ก็คืองานของโรงเรียนเนเวอร์มอร์นะคะ เวนส์เดย์อยู่ไหน ยังไงเราก็เอาเวนส์เดย์ไปเป็นเพื่อน แต่ว่าเดี๋ยวหาเวนส์เดย์ก่อนทำไมเพื่อนมันเยอะกว่าเดิมอะ ยืนตรงกลางได้ไหม โอ้ อย่าเข้าไป มีคนเข้าป่าไปด้วย เฮ้ย มีคนเข้าไป สงสัยเราต้องเดินตามไปดูแล้ว ไปกับเราไหมสแตม โอเค ไปเป้า ไปเป้าเอาไปก็ไปกันหมด ไปช่วยคนเมื่อกี้มีคนไป โอ้นั่นคืออสูรร้าย โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้มันฆ่าเพื่อนเรา อสูรร้ายตัวนั้นมันฆ่าเพื่อนเราตามล่ามัน ตามล่ามัน เอาไปไม่ได้อะ เวนส์เดย์พูดว่าทำไมมันไม่มาฆ่าเราล่ะ อยากให้มันมาฆ่าเราจังเลย ครูใหญ่ตามแล้วครูใหญ่ตามแล้ว เด็กๆไปไหนกันหมด เร็วๆรีบกลับทุกคน คุณครู มิกกี้มีเกิดเหตุฆาตกรรมอำพรางอ๋อไม่อำพรางอะฆ่าให้ดูเลย อย่าบอกเธอนะ ถ้าบอกไปเราจะต้องมีปัญหาแน่ๆเลยเพราะเราแอบออกไปเข้าป่า ทำไมพวกเธออยู่ในป่า เอาเวนส์เดย์ไม่ให้บอกครู หนูปวดขี้ <laughs> เราได้ยินเสียงนะคะ เราก็เลยไปดูเวนส์เดย์พูด อ๋อ ครูก็เลยบอกว่าโอเคโอเคงั้นก็กลับบ้านไป เวนส์เดย์ไม่ให้บอกครูว่าเกิดการฆาตกรรมในป่า ทำไมอะทำไมเวนส์เดย์ไม่บอกครูอะ โอเคทุกคน เรา late แล้วสงสัยต้องไปเข้านอน นั่นไง เอ้ยพี่ปุ๊กลืมแล้วห้องเราห้องไหนวะเมื่อกี้ไม่ทันสังเกตเดี๋ยว อ๋อนี่ไงตามลูกศร มีเวลาจับด้วย เข้าทางนี้เหรอ คือห้องนอนแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ โอเค ทางไหนอะ ไม่ใช่นี่ห้องเรียน เฮ้ย ยังไงวะแล้วมันชี้ไปทางนั้นโอ้ my god สงสัยมันจะวาร์ปเข้าไปกลับมาที่นอนเฉย ราตรีสวัสดิ์จ้ะทุกคน โอเคนี่เรานอนคนเดียวเหรอเนี่ย อ้าวตื่นแล้วเช้าแล้วทุกคน โอเคไปที่ courtyard เดี๋ยวเราจำเลขห้องของเราแป๊บนึงนะ ห้องอะไรวะ Spicy Cobb ห้องเลข6ไปทางไหนนะเพื่อน เมื่อกี้เราเห็นเพื่อนผู้ชายวิ่งขึ้นมาเราน่าจะตามเพื่อนผู้ชายคนเมื่อกี้โอเค เราเลข6เพื่อนไป courtyard ไปก็วิ่งไม่ทันทุกคนเนี่ยมันให้เวลาเหลืออีก4วิกระโดดลงเลยกระโดดลงไม่ได้ด้วย ไม่ทันเห็นไหม ทุกคน warp มาหมดเวนส์เดย์พูดว่า วันนี้เราจะต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ monster ตัวนั้นสแตมบอกว่าฉันไม่รู้สิมันดูอันตรายยังไงก็ไม่รู้เวนส์เดย์บอกว่ามันมี5คนถูกฆ่าเลยนะเราจะต้องไปหยุดมันโอเคงั้นเราไปช่วยกันดังนั้นเราวางแผนกันดีกว่าเราจะย่องออกไปคืนนี้นะแล้วก็ไปหาข้อมูลมัน ไปดูว่าสัตว์ร้ายนั้นมันอยู่ตรงไหน โอเคไปก็ได้และคืนนี้เราก็จะไปหาข้อมูลของสัตว์ประหลาดตัวนั้นครูใหญ่บอกว่าสวัสดีทุกคน นอนหลับฝันดีนะจ๊ะทุกคน โอเค ไปเราแอบออกจากห้อง โอเคทุกคน ถึงเวลาย่องออกไปข้างนอกโรงเรียนแล้ว ประตูมันไม่เปิดอะเวนส์เดย์ทุกคนระวังตัวด้วยนะ มันอาจจะมีกล้องอย่าเดินผ่านกล้องให้ครูจับได้ใช่ไหมติงจะบอกทางให้เธอไปโอเค follow ติง โอเคตามติงไปเอ้ยสีแดงคือกล้องเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมันจะไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติงรอด้วยติงติง ติงติงติง โอ้ย ติงตามติงไปตามติงไป โอ้ โอเคโอเค โอ้อันนี้คือจุดที่แบบว่ามีกล้อง เฮ้ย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  โอเคโอเคโอเค แล้วติงไม่กลัวถูกจับได้เลยเหรอติง ไปได้ปะวันเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยต้องอ้อมหน่อยติงรอด้วย โอ้ ทำไมมันเดินยากเดินเย็นอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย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  ติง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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เฮ้ยอันนี้ต้องอ้อมนะไปตามติงไม่ได้อะต้องอ้อมหน่อย โอเคโอเค ฮึบฮึบฮึบ ออกได้แล้ว นี่ไงเวนส์เดย์รออยู่ ต้องรอเพื่อนด้วยป่ะเวนส์เดย์ งั้นเราเข้าไปก่อนเลยได้ไหมพี่พวกว่าน่าจะรอเพื่อนตรงเนี้ยเดี๋ยวเราลองเดินไปเนี่ยมันเดินไม่ได้โอเคเดินไม่ได้งั้นก็รอเพื่อนตรงนี้ค่ะทำไมเหลืออยู่2คนล่ะในที่สุดเธอก็ออกมาได้ในที่สุดเธอก็ทำได้ปะเราไปสำรวจกันเถอะเรากับเพื่อน เดี๋ยวตามเวนส์เดย์ไปอีธานอีธาน เพื่อนเราคนนี้ชื่ออีธานทำไมเราเหลืออยู่2คนล่ะอีธานเมื่อกี้เราเห็นเพื่อนเต็มไปหมดเลยเราจะไปซ้ายซ้ายหรือขวาขวาร้ายซ้ายดี ไปซ้ายดีกว่าเวนส์เดย์บอกให้ไปขวาแล้วจะถามทำไมคะ โอเคตามเวนส์เดย์ไปค่ะ เช็ครอบๆนี้นะคะแล้วบอกฉันว่าเจออะไรบ้าง โอเค ฮะเจออะไรอ่ะ โอ้เจอดาบเราหยิบดาบไปเปล่าดีเหมือนกัน ขอบคุณนะที่หาได้ที่นี่ดูไม่มีอะไรแล้วนะเราจะต้องหาทางอื่นไปแล้วทางนี้ไม่มีอะไรแล้วโอเคโอเคตามเวนส์เดย์ไปค่ะเราเดินเข้าป่ามาเจอดาบใช่ปะ โว้ อีธาน นี่มันอะไรเนี่ยทำไมมันมืดเงี้ยเหมือนถ้ำเลย มันเป็นถ้ำจริงๆด้วย โอเค เราเดาเลยนะว่าที่นี่น่าจะเป็นที่ที่ monster อยู่ที่นี่ ฉันก็คิดเหมือนกันขอบคุณนะแต่ว่าฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ เข้าไปปะ โอเคเรามาเพื่อหาคำตอบใช่ไหมดังนั้นเข้าไปกันเถอะ เดี๋ยวตามใครดีตามอีธานหรือตามเวนส์เดย์ไป ตามเวนส์เดย์ดีกว่า โอ้โหนี่ถ้ำนี้เฮ้ย มัน รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะอีธานบอกรู้สึกไม่ค่อยดีเลย โอ๊ยอย่ากลัวเป็นเด็กไปได้ทีเนี้ยโอเคแล้ว ไม่ โอ้ศัตรูมาแล้วเดอะไฮ เลือด750มันอยู่ที่นี่จริงๆด้วยเอาแล้วไงต่อ defeat เอาดาบมา อ้าวไม่ โอ้ไม่ เราสู้ยังไงวะเนี่ย ตีตูดมัน <laughs> ตีตูดมัน เอาไม้ตีตูดมัน เอาไม้ตีตูดมัน ตีตูดมันเลยอีธาน โอเค ตีตูดมัน มันหันไปหันมาด้วยตีตูดมัน โอเคไม่โอ๊ยโดนถีบ ยังไม่ตายฉันยังรอดอยู่ อีธานระวัง อีธานเดี๋ยวตีตูดให้ปึ๊บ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 ช่วยกัน ไม่ ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันเดี๋ยวมันจะหันมาเปล่า โอ้ เหลือ105เหลือ90เหลือ75 45เอาไม่อุ้ยตาย พี่ปุ๊กตายได้ไงทุกคนตอนนี้พี่ปุ๊กกลับมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเหลือพี่ปุ๊กแค่คนเดียวแล้วโอ้ไม่ฆ่ามันคนเดียวก็ได้ ว้าย หันมาเตะปุ๊กทำไม ปุ๊กจะแพ้อีกไหมเนี่ยเอาอีกแล้วไม่โดนแล้วรอบนี้ไม่โดนแล้ว โอ้ โอ้โอเค มันจะโยนหิน2รอบใช่ไหม1 2โอเค โอ้พี่ปุ๊กรู้ step มาแล้ว เหลืออีกนิดนึง ว้ายตายอีกแล้วอีกนิดเดียวเองอุ้ย5ตายแล้วโอ้โห สู้คนเดียวตายไป3รอบโอ้ my god พี่ปุ๊กไม่เก่งในที่สุดเราก็ทำได้เวนส์เดย์เธอไม่ช่วยอะไรฉันเลยแล้วยังไงเราจัดการ ได้เรียบร้อยแล้ว อุ้ยหินตกลงมาจากถ้ำ อุ้ย กำลังถล่มแล้วหนีไป เดี๋ยวเวนส์เดย์รอด้วย โอเค รีบกลับไปที่โรงเรียนค่ะ จบยัง จบแล้วเนี่ย ถ้ำถล่มแล้ว แล้วเราจะบอกคุณครูให้มาดูศพ monster ตัวนั้นได้อย่างไรทำไมเราต้องทำเองด้วยทำไมไม่บอกครูให้มาจัดการฮะแล้วเธอก็ไม่ทำอะไรเลยเธอใช้ให้ฉันฆ่า monster อยู่คนเดียว ฉันเหนื่อยมากนะรู้ไหม แล้วอย่างนี้เราจะไปบอกครูได้อย่างไร ฟิวเกือบไปแล้ว โอเคกลับไปที่โรงเรียนเถอะก่อนที่เขาจะรู้ว่าเราหนีออกมา โธ่ตอนนี้โรงเรียนไม่เหลือใครแล้วเนี่ยเหลือฉันอยู่คนเดียวทำไมเธอดูเหนื่อยๆจังเมื่อคืนไปทำอะไรมา เวนส์เดย์บอกว่าหนูหลับฝันดีค่ะทุกอย่างมันโอเคหมดเลยไม่มีอะไร หนูก็ด้วยค่ะหนูก็ด้วยใช่เหรอเวนส์เดย์ใช่เหรอไม่ใช่ ระหว่างที่เธอหลับไปเหมือนมีคนฆ่าสัตว์เลี้ยงของครูเหรอฮะครูโกรธมากเลย มีใครรู้อะไรบ้างไหม บอกไหมบอกไหม บอกไหม บอกไปสิ ความจริงเราอะแอบออกไปเมื่อคืนไปฆ่า monster ด้วยครูเธอไม่คิดว่า monster นั้นเป็นสัตว์เลี้ยงของครูหรือเปล่าใช่เหรอ ทำไมเธอทำท่าแปลกๆ โอ้ เฮ้ย ครูสัตว์เลี้ยงของครูก็คือตัวเดอะไฮนั้นใช่ไหม ครูทำอะไรเนี่ย ครูฆ่าครูใหญ่ตายแล้วแล้วเราต้องเจอต่อสู้กับครูเหรอเนี่ยครูอย่าฆ่านักเรียนเลยนะ ครูจะฆ่าเวนสเดย์เปล่าครูฆ่าเลยอย่าฆ่าหนูก็พอฉันควรจะรู้นะว่าใครฆ่าสัตว์เลี้ยงของฉันมันคือ monster มันคือสัตว์เลี้ยงของครูเหรอครูเลี้ยง monster ได้ยังไงแล้วครูเอา monster นั่นไปฆ่าคนตายแล้วฉันจะต้องเจอครูครูเป็นแม่มดตายแล้วหนียังไงดีเนี่ยเล่นอยู่คนเดียว ไม่มีใครช่วยเลยครู ฉันก็จะทำให้เธอเป็นเหมือนครูใหญ่เหมือนกัน ไม่ โอ้ เอาแล้วตัวฉันล่ะเมื่อกี้บุ๊กแอบอยู่ ไปซ่อนอยู่ในเสาอะ ไม่ได้มาสู้กับครูใช่ไหมดูข้างหลังเธอสิ <laughs> ข้างหลังเรามีอะไร โอ้นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โหเหมือนกำลังสร้าง power อะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคแค่นี้ก็จะทำให้โลกอะจบถึงจุดจบแล้วก็ nevermore ด้วย เราจะต้องหยุดเธอและทำลาย ไอ้เขียวๆนี่ใช่ป่ะเฮ้ยเฮ้ยพื้น เราเหยียบตรงนี้ได้ไหมอะ อ๋อตรงนี้จะไม่โดนเหรอ อ๋อถ้าอยู่บนนี้ไม่โดน โอเค ทำลายเสาอะทุกคนเขาบอกว่าให้ทำลายเสาเดี๋ยวนะ เราจะดูซิว่าเราจะทำลายเสานั้นได้ยังไงข้างหน้าอันตรายเกิน โอเคโอเค เสร็จแล้วก็วิ่งไปทำลายเสาต่อ โอ้โหอันตรายมากเลยทุกคน แล้วทำอยู่คนเดียวด้วยเหนื่อยนะเนี่ยพี่ปุ๊กต้องทำคนเดียว3อันเลย อุ้ยข้างหน้าทีเกิน เดี๋ยว โอเคโอเค ใกล้หมดละใกล้หมดละ ใกล้หมดละถ้าไม่ถี่มากพี่ปุ๊กก็จะใช้กระโดดเอานะคะ55 40 25 10โอเค เสา ฮึบฮึบ ฮึบ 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 โอเค เสานี้ ปึ๊บ ปึ๊บ25 10โอเค เหลืออีกเสาหนึ่งค่ะ อันนี้พี่ปุ๊กพอกระโดดได้อยู่ ฮึบฮึบฮึบโอเคโอเค รอแป๊บ รอแป๊บ 25 10โอ้ เรียบร้อยแล้ว โอเค เสาพังแล้วค่ะ3อัน ตรงกลางพลังหายไปแล้ว แล้วครูอะแต่ครูยังอยู่อะ เธอทำอะไรลงไป เราก็แค่พังเสาเองครู พลังของฉัน รู้สึกว่าครูจะกลับมาเป็นตัวเล็กแล้วนะเอ้าเวนส์เดย์เธอยังไม่ตายอีกเหรอ เธอไปทำอะไรทำไมเธอให้ฉันทำอยู่คนเดียว เอากลับมาโรงเรียนเฉย แต่ครูยังอยู่นะ ในที่สุดเราก็ทำได้เราก็ช่วยเนเวอร์มอร์ได้แล้ว เราก็ไม่สามารถช่วยใครได้หรอกวันนี้ Bad ending โอ้มันมีจบแบบหลายแบบเหรอโอเคแต่เราจบแบบ bad ending นะคะเรียบร้อยค่ะและนี่ก็คือเกม Wednesday ค่ะเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเล่นคนเดียวมันก็จะยากไปนิดนึงนะคะแล้วพี่ปุ๊กก็เล่นไม่ค่อยเก่งด้วยนะแต่ก็ดีใจนะคะที่จบมาแล้ว ในที่สุดเราก็จบมาได้ผ่านการซื้อนะซื้อ Roblox มาหลายรอบมาก โอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมนะคะถ้าอยากเห็นพี่ปุ๊กเล่น map อะไรนะคะก็บอกพี่ปุ๊กมานะพี่ปุ๊กกลับมาแล้วนะทุกคนเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย